จังหวัดร้อยเอ็ดและกลุ่มสื่อมวลชนจังหวัดร้อยเอ็ดเลี้ยงอาหารส่งมอบความสุขให้แก่เด็กพิการทางสายตา เนื่องในวันนักข่าว 5 มีนาคม หรือวันสื่อสารมวลชนแห่งชาติ วันที่ 5 มีนาคม พุทธศักราช 2568 เวลา 17 นาฬิกา ณ โรงเรียนการศึกษาคนตาบอดร้อยเอ็ด ตำบลดงลาน อำเภอเมืองร้อยเอ็ด นายชัชวาลย์ เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ร่วมจัดอาหารเลี้ยงส่งมอบความสุขให้แก่เด็กพิการทางสายตา โรงเรียนการศึกษาคนตาบอดร้อยเอ็ด เนื่องในวันนักข่าว 5 มีนาคม โดยมีนายพิชัย ยาตุระซอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด พลตำรวจตรีภูมิวิทย์ เวชกามา ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ด นางสาวสุภาพ นพเก้า ประชาสัมพันธ์จังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยอัยการจังหวัดประจำสำนักงานอัยการสูงสุด และกลุ่มสื่อมวลชนจังหวัดร้อยเอ็ด ร่วมมอบความสุขให้แก่เด็กๆ โดยสื่อมวลชนจังหวัดร้อยเอ็ดได้จัดกิจกรรมเลี้ยงอาหารให้แก่เด็กพิการทางสายตาทุกปี ซึ่งพระราชวัชราวิทยาคม พระอาจารย์ต้อม วัดท่าสะแบง ร่วมมอบไก่ KFC และผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดได้มอบขนมเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แก่ลูกหลานโรงเรียนการศึกษาคนตาบอดจังหวัดร้อยเอ็ด ที่เป็นหนึ่งในกิจกรรมสาธารณประโยชน์ของทางชมรม เป็นการรวมพลังในหมู่สื่อมวลชนทั้งสื่อวิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์และสื่อออนไลน์ โดยพระเดชพระคุณพระอาจารย์ต้อมกรุณามอบไก่ KFC ให้กับลูกหลานโรงเรียนศึกษาคนตาบอดจังหวัดร้อยเอ็ด ให้ได้พบปะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นสร้างความเข้าใจอันดีต่อสื่อด้วยกัน รวมถึงภาครัฐและเอกชนที่สนับสนุนการขับเคลื่อนงานสื่อมวลชน ได้สร้างสรรค์การทำงานร่วมกันนำไปสู่การแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน และนำเสนอข่าวสารข้อเท็จจริงสู่ประชาชนในพื้นที่ สำหรับวันนักข่าวเกิดขึ้นจากสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย ได้มีการผลักดันให้มีวันนักข่าว เนื่องจากมีการก่อตั้งสมาคมนักข่าวแห่งประเทศไทยขึ้นในวันที่ 5 มีนาคม 2498 ก่อนจะเปลี่ยนมาเป็นสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย เพื่อเป็นการประกาศยกย่องหนังสือพิมพ์นักข่าวและช่างภาพที่มีผลงานยอดเยี่ยมสมควรได้รับรางวัล มีการพบปะสังสรรค์กันจากทุกสำนัก รวมถึงมอบสิ่งดีๆให้กับสังคมและสร้างความสามัคคีระหว่างสื่อมวลชนแขนงต่างๆ ผ่านการจัดกิจกรรมเพื่อสังคมร่วมกัน นำเสนอข่าวโดยไทยสยามนิวข่าวออนไลน์ภูมิภาค สนธยาศรีดีลำดับภาพรายงาน สวัสดีครับ